สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Mobile Mini Retevis RT เก้าสิบห้า นะครับเป็นตัวนี้นะครับวิธีบันทึกช่องก็ไม่ยากนะครับเรามาทำพร้อมกันนะครับ วิธีบันทึกช่องนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาครับกดแช่นะครับ พอหน้าจอติดก็ปล่อยมือนะครับปึ๊บอ่ะ ติดแล้วก็ปล่อยมือนะครับปึ๊บอ่านะครับ ถ้าเปิดมาแล้วเจอในแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ มันจะมี ศูนย์สาม เห็นไหมครับอ่าศูนย์สาม ก็คือเนี่ยครับอ่าช่อง memory นะครับ ถ้าอยู่ในช่องแบบนี้นะครับอ่าเราจะบันทึกไม่ได้นะครับ ต้องออกจากช่อง memory นะครับ วิธีออกจากช่อง memory นะครับอ่าให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กด พี สอง นี่ครับ พี สอง ไปหนึ่งทีครับอ่าทำพร้อมกันนะครับ พี สอง ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะเป็น วี เอฟ โอ นะครับอ่าทีนี้นะครับเราก็อ่ากดความถี่นะครับ กดความถี่ได้เลยนะครับอ่าผมสมมุติ หนึ่ง สี่ ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับอ่าผมสมมุตินะครับ อ่ากดจากตัวไมค์ได้เลยนะครับ อ่าหนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับสาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับอ่าสมมุตินะครับความถี่สมมุติ อ่าก็คือเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อได้ความถี่ที่ต้องการจะบันทึกแล้วนะครับ ให้ท่านกด พี สอง แช่ไว้นะครับ พี สอง แช่ไว้นะครับเอาทำพร้อมกันนะครับปึ๊บ พี สอง แช่ไว้ปึ๊บอ่า มันจะกระพริบนะครับ จะให้เราใส่ช่องนะครับอ่านะครับ ทีนี้เราก็เลือกช่องนะครับ หมุนมาทางขวาก็เพิ่มขึ้นนะสี่ ห้า หกนี่ครับ หมุนมาทางซ้ายก็ลดลงนะครับอ่าเลือกช่องนะครับ อันนี้มันบันทึกได้ทั้งหมด อ่าสองร้อย ช่องนะครับอ่าเลือกได้เลยนะครับอ่าทีนี้ผมสมมุติจะเอาไว้ที่ช่องหนึ่งนะครับ ได้ช่องที่ต้องการแล้วก็กด พี สอง แช่ไว้นะครับอ่าปึ๊บ อ่ามันจะดังตืดๆนะครับ ก็เห็นไหมครับ หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง สี่ ห้า สามร้อยอ่าศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ช่องที่หนึ่งนะครับ ก็แค่นี้เองครับวิธีบันทึกช่องของอ่า Retevis RT เก้าสิบห้า นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ไม่ยากอ่าคลิปหน้านะครับผมจะมาแนะนำวิธีอ่าตั้งเป็นชื่อนะครับอ่าเป็นชื่อนะครับนะ อ่าชื่อช่องนะครับอ่า นะครับอ่าคลิปหน้าเจอกันอีกทีนะครับ คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ